สวัสดีจ้ามื้อนี้นางแม่บ้านก็จะพามาเก็บเห็ดระโงกเด้อจ้านี่ กำลังออกเลยน้ำหวานเอา ขูดเท้าด้วย ดูสิครับพี่น้อง เอามาให้แม่ก่อน
อืม
จกเอาเลย
อันนี้มันหักแล้ว
ดีๆ
ไม่รู้มันหักอยู่แล้ว ฝั่งนี้อย่าลืมไปคุยดูด้วย
น้ำหวานฝั่งทางด้านนู้นหนูกับเหยียบดอก
เดี๋ยว
เออดอกตุ่มๆเคลียร์ดูดี
เดี๋ยว
ๆมาโชว์ท่านผู้ชมหน่อยดิ โชว์ท่านผู้ชมหน่อยสิ ดอกสวยๆ โอเคหาไปต่อ
ไข่ห่านจ้าเห็ดระโงกขาวจ้านี่ ไปหาอีกจ้า โหจ้า สุดยอดเลยจ้านี่ ระโงกเลยจ้า จ้ามาเก็บกันเลยจ้า จ้านี่ไข่ โอ้โหสุดยอดเลยจ้า เพิ่งเคยพอเห็นไง
ดอกเบ้อเร่อเลย
ดอก ไข่ ไข่ยังไข่
ใหญ่กว่า อือหือ
จ้าไปเก็บต่อจ้า นะ สุดยอด เอามาให้แม่ก่อน ขูดขานำเลยจ้ะไปฮอดบ้านจะบ่ได้ขูดจ้ะล้างอย่างเดียวเลยจ้ะ เอากว้างๆหน่อยลูก
ไหนท่านผู้ชมดูสิ โอ้ เราได้แกงหนึ่งนะ แกงใหญ่แล้วเนี่ย สุดยอดเลย
จ้า มื้อนี้ก็พอส่ำนี้เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า